ทีนี้จะพาไปดูจุดเช็คอินรูปปั้นสุดแปลกยักษ์หลับ ยักษ์ตื่นเป็นยังไงอะคุณ
เฮ้ยไหนขอดูหน่อย
แต่เขาบอกว่าที่เนี่ยใช้เวลาสร้างนานกว่า50 ปีเลยนะคะอยู่ที่บ้านคุณนะคะ
โอ้โห เอาที่ไหนอะ
พิษณุโลก
โอ้ยลืมบ้านตัวเอง
โอ้ตายแล้ว
พิษณุโลกบ้านผม
จ้ะมากันที่นี่วัดหล่มหมู่5นะคะตำบลวัดพริกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเขาว่ากันว่าที่นี่มีประติมากรรมปูนปั้นยักษ์หลับสุดแปลก
ครับ อืม
หนึ่งเดียวในพิษณุโลกเลยและอย่างที่บอกใช้เวลาสร้างนานกว่า50 ปีด้วยความแปลกนี่แหละก็เลยกลายเป็นจุดเด่นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเช็คอินกัน
อืม โอ้เหรอ
รูปปั้นนี้เป็นแนวความคิดของพระครูอุปถัมภ์ศาสนกิจหรือว่าหลวงพ่อพยูงนะคะเป็นท่านเจ้าอาวาสที่วัดหล่มในสมัยก่อนนะคะจนตอนนี้ท่านเนี่ยมรณภาพไปแล้วนะคะ
เออ ครับ
จริงๆก็คือเป็นกุศโลบายสื่อถึงความยาวนานของยักษ์สองตนในการทำหน้าที่เฝ้ายามหัวบันไดกุฏิเจ้าอาวาสนั่นเอง
ครับ
ยักษ์ตนหนึ่งเนี่ยเป็นยักษ์ผู้ชายนะสีแดงนั่งชันเข่าแล้วก็กอดตะบองอย่างเงี้ยค่ะ
เออ นี่ แล้วตาถลนนี่คือตื่น
ตื่นอยู่อีกตนเนี่ยเป็นยักษ์ผู้หญิงกายสีเขียวเลยมือเนี่ยชันหัวเหมือนนั่งเท้าหัวอยู่อะแล้วก็หลับสื่อถึงความหมายก็คือยักษ์สองตนเนี่ยทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเฝ้าเวรยามที่หัวบันไดเสมือนกับสิ่งที่อยู่คู่กับพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนานนั่นเองนะคะ
นี่ อ๋อ ครับ
แล้วนอกจากนี้สังเกตดีๆก็จะเห็นว่าที่สะดือของยักษ์ผู้หญิง
ทำไม
มีหนูคลานออกมาตัวสีขาวๆเห็นปะ
เฮ้ยมีหนูไอ้นี่ตรงนี้ไง
แล้วก็พื้นที่บริเวณขาของยักษ์ชายก็จะมีหนูสีขาวเช่นเดียวกันคุณอันเนี้ยสื่อถึงเรื่องของการทำหน้าที่มาอย่างยาวนานเอาง่ายๆนานจนหนูมาทำรังอะ
เฮ้ย แล้วนี่หลับจนหนูไปทำรังในสะดือ
คือให้รู้ว่าอยู่มายาวนานจนหนูมาทำรังอยู่ตามร่างกายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับวัดหล่มแห่งนี้นะก็เป็นสถานที่ที่ชาวพิษณุโลกเขาเคารพนับถือตั้งแต่โบราณ
เออ เออ
คุณรู้ไหมเนี่ย
เอาไม่รู้ <laughs> แต่จริงๆมีโอกาสเดี๋ยวลองไปดู
ก็นิยมมากราบไหว้ขอพร
เออ
บนบานศาลกล่าวนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็แก้บนด้วยหนังตะลุงกันนะปัจจุบันก็ยังคงเป็นสถานที่ที่เคารพนับถือของชาวตำบลวัดพริกแล้วก็ใกล้เคียงแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่น่ารักน่ารักในจังหวัดพิษณุโลกด้วย
เอาเหรอ คร
มีโอักาสลองดูลองกลับบ้านดูค่ะคุณชนะ
บ บอกคุณผู้ชมเหรอ
บอกคุณ
บอกผมนี่ใช่ไหม
ใช่